สวัสดีพี่น้องมื้อนี้พากันมากินข้าวเด้อมื้อนี้ กับบงกชแชนแนล อันผู้ซอยยังมาบ่ฮอด เดี๋ยวเจอกันอีกเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกันมามาพี่น้องบ้านนี้กับข้าวหลายอย่าง ตำ ตำกุ้งสด ไข่พร้อม หมกปลา หมกปลาบ้านๆ อันนี้ ทูน่าสเต็กเนื้อเนื้อปลาทูน่า ปิ้งนกอีกแล้วพี่น้อง ผักน้ำจีน หิมะมาลงมือเลยพี่น้องหิมะ ไปลงมือเฮ้าจะจะเอาอย่างก่อน
มามา เอาข้าวนี่แหล้วสิกินสิกิน
เอาเข่าหรือจะเอาน้ำจีน
สิกินข้าวได้พี่นะพี่มักกินข้าว บ่ได้กินข้าวบ่ได้
จักเมื่อคืนนี่กินน้ำจีน
บ่ อันว่าบ่ได้กินหลายมื้อแล้วข้าวนะหิว
เออ ก็จะได้กินข้าวตอน
สองสองมื้อแล้วบ่ได้กินข้าวเมื่อวานก็กินลิ้นเส้นอันนี้ต้ม
โอ้ย
สามมื้อ
กินบ่ไหวดอกเด้อกันอาหารฝรั่งปาน
กินไปซื่อๆนี่แหล้วเพราะว่าอัน จั่งใดล่ะ มันอัน มันอ้วนหลายไปพี่น่ะบ่ไหว
ป้าจะว่าฉันสิบ่อ้วนบ่เล่นเป็น
มันก็ก็สร้างมันพี่คิดว่าพี่กินข้าวนะพี่กินอีหลีกินข้าวนะกินอีหลีข้าวนะ
อีหลีเขามัน
อืม
กินข้าวมันทำให้อ้วนอยู่เด้อ
อืมอืม คำคำใหญ่ๆพี่น้อง
อืมตำกุ้ง
อืม พี่น้องกินคำใหญ่ๆคือบ้านเฮามันจั่งแซ่บ มาเลยแซ่บนำกัน มันเป็นก้างปลาตะเพียน
เอ่อผู้ช่วยเพิ่งมาถึง มาเด้อพี่น้องบ้านนี้มากินน้ำกันครบคนแล้วครบทีมแล้ว
สวัสดีครับ เล็กหนวดนะครับ อย่าลืมนะครับเล็กหนวด Channel ตามติดตามชมนะครับ ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกับ ของป้าบุ๋มบงกชนะครับ มานะครับ วันนี้เรากับเนี่ยของคุณป้าเออของพี่วัฒนานะครับ อย่าลืมนะครับเพื่อนๆฝากกดติดตามด้วยถ้าชอบนะครับ คลิปนี้นะครับ ฝากกันด้วยนะมีอะไรก็คอมเมนต์กันมานะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ เอา
ไปกินเลย
เอาเลย
กินรอเธอเลย
เออ
ไป
วันนี้มีของหวานด้วยนะครับเพื่อนๆลูกช่องสิงคโปร์ฮะ ลูกต้องลูกช่องเยอรมันครับไม่ใช่สิงคโปร์ ในลูกช่องเยอรมัน <laughs> ของหวานครับตบท้ายไปเลย
แล้วก็ไล่พุทราหวาน
อืม
ไป ถ้าไปเส้นเส้นนั้นน่ะ
อืม
ของกินเพียบของกินบ้านๆ
อืม เหรอ
ที่บ้าน
อืม
ของข้าวไปไปแล้วบันของหวานมาต่อได้พี่น้องมามากิน ของหวานน้ำกันบานนี่ แปลกได้จังหน่อยมันกับบ่แม่นแปลกดอก
อืม
เอาแนวที่มันอัน
มันก็แปลกจริงครับไม่เคยทานนะครับเพื่อน
อันหมากอันตะบองเพชร
ๆ
หมากตะบองเพชรด้วยพี่น้อง พิสูจน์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 
ครั้งแรกนะครับลองชิมดู
เนี่ย เราชิมไปแล้วล่ะ จะบอก เอา แกะเลยแล้วเอาทำอย่างนี้นะ
กินแบบไหน
เอา มันไม่ออกเอาเอาปิดสูตรปิดสูตรปิดสูตร
ก็ต้องปอกเปลือกไม่ใช่เหรอ
ไม่ปอก
เขาไม่ปอกเปลือกเหรอ
อย่างนี้ซ้อนควัดเลย
อืม
เอาควักเลย
อ๋อเขาทำอย่างนั้น
แคะเลย
อืม จัดการผู้ช่วย
ก็เป็นครั้งแรกเหมือนกัน
ยายกินที่หลัง
ถ้าเธอจะปอกเออเดี๋ยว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 
เป็นหนูทดลองยาอะไรเนี่ย
ลืมลืมบอกเอามา
เอาคุณบอกอะไร
ทำให้ก็ได้ว่าจะบอกไหม
ฟบสามตัวฟบกังฟบกังหนุดเคยกินหรือเปล่า
เห็นอย่างนี้ เหมือนแก้วมังกร
อืมอืม
อ๋อ
ทำเหมือนแก้วมังกรทีนี้ก็
หนูต้องใช้ส้อมต้องใช้ช้อนด้วยโอ้กินทำไมมีระดับจังเลยเนี่ย
อืม
นี่คุณนายเขาไม่มานะนี่ไม่ก็ไม่ใช่คุณนายนะเนี่ย
นี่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  แต่นี้เขากินได้นะเปลือกเนื้อเนื้อติดเปลือกนี่หวานดีเหมือนกัน
เออถ้าทำอย่างนี้ก็ดีกว่าง่ายกว่าดิ
เราก็ลืม
น่ะเห็นไหม
ไงเอา
อืม
ทำอย่างนี้
โอ้ thank you
เออปอกใหม่มา เอาปอกให้บ๊อบกังลูกหนึ่งแกอยากชิม
แต่อย่าบอกเด้อพี่น้อง ในแข็ง ยังไงเอียง
ไม่แข็งมาสิ
อืม
บางหินบอก
หวานไหมอ่ะ
โคตรบ่แม่นบ่แม่นบ่แม่นพูดคำหยาบเด้อบ่แม่นแบบว่า
น้องคนนั้นก็บอกเขาเขาบอกว่าหวาน
อืม
ธรรมชาติเนาะเวลาไปถ่ายเนี่ย ไปถ่ายอันนอกบ้านในสวนนี่ ผู้ใดไปนั่งอยู่หม้องใดมันก็สิเกิดอยู่หม้องหั้นล่ะพี่น้องสมัยก่อน เนาะสมัยโบราณเป็นจังซั่นเด้อ กินหมักไฟจังซี่ หมักไฟเกิดหม้องใดล่ะแม่นโลด แซ่บแซ่บมันเนี่ย
อืม
ของหวานหาเลือกเลือกเอาที่มันนิ่มๆจะได้อร่อย
นี่ครับเพื่อนๆอินทผลัมนะครับ
หน่วยนี่แล้วนี่หน่วยนี่
เลือกลูกนิ่มๆนั่นแหละแซ่บ
นี่เก็บมาสดๆนะครับหลังสวนเนี่ยปลูกเองนะครับ หลังสวนปลูกเองครับยังไม่พาชมสวนเดี๋ยวเดือนหน้าจะพาเพื่อนๆชมสวนข้างหลังนะครับเดี๋ยวเอาไปห้อยไว้ที่กิ่งต้นไม้ก่อนนะครับ
สวัสดีเด้อพี่น้องคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี่ละ ตบท้ายด้วยของหวานนี่ละ มีทุกอย่าง มีอินทผลัมสด
นี่ครับเพื่อนๆเอ่อต้นดอกเอ่อต้นผลไม้กระบองเพชรนะเขาเรียกนะครับไม่ทราบว่า
เอ่อ ลูกตะบองเพชร
เอ่อลูกตะบองเพชรนะครับนี่ครับเพื่อนๆ
มะม่วงลูกใหญ่ๆ แซ่บๆอันนี้ก็แซ่บคือกัน เนาะพี่น้อง นี่แหละทีม YouTube น้องไม้ บงกชแชนแนล เล็กหนวด
ขอบคุณครับอย่าลืมกดติดตามนะครับเพื่อนๆ
ผม สกลเยอ อยู่ดีแม่งสุขุสกลเนาะ
เจอกันคลิปต่อไปนะครับบ๊ายบาย